มีเมียแล้วก็เอา เป็นเมียหลวงก็เอา เป็นเมียน้อยก็เอา มีเมียแล้วก็เอา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
แหม เราจะต้องกรีดกรายกันเข้ามาแบบ
สวัสดีพี่ดาวด้วย
ต้อง
นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
กรีดกันกรีดนิ้วสวยๆกรีดเข้ามานี่กรีดไล่เร็วแล้วแต่นิ้วก้อยนะคะไล่มา
เอา
นั่นแหละอุ้ยได้นะ
แรงไหมฮะแรงไหมฮะทักทายต้นฉบับก่อนพี่ดาวสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะ กรีด
พี่ดาวมยุ
ะ
กรายมาก
รีนะคะก็เราเปิดมาด้วย
ค่ะ Good morning ไหมหรือว่าอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ได้ค่ะคุณแม่เราเปิดมาด้วยบทเพลงที่
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้คนรู้จักชื่อของพี่ดาวมยุรีซึ่งเพลงมีเมียแล้วไม่เอาเนี่ยปีพ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
2540 นะ
ใช่อุ้ยเก่งมากเลยเนี่ยฮะ
นานแล้วเนาะพี่กิ๊ฟ
เกือบ 30
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนั้นอายุ 18
ปีแล้ว
ตอนนั้นหนูก็น่าจะเด็กๆเลยค่ะแม่
กี่ขวบ
ประมาณหนูเกิด 33 7 ขวบ
ทัน ว้าย
เด็กเล็กเนาะพี่ดาวเนาะ
เรา
ทันหนูอะได้ฟังเพราะว่าจริงๆรุ่นใหม่ๆเอามา
อะก็ยังดีได้
cover เยอะแต่พี่ดาวขายังจำได้ว่าเพลงเนี้ยเป็นประเด็นตั้งแต่ออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าตกลงมีเมียแล้วเอาไม่เอาอุ้ยมีเรื่องจรรยาบรรณมีอะไรโอ้โหดราม่าเยอะจนเราดังเลยอะ
เอาหรือไม่เอา เอางี้ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เพลงอะไรที่ออกมาสองแง่สองง่ามเนี่ยกบวจะไม่ผ่าน
อยู่ยาก
โชคดีว่าตอนนั้นปล่อยมีเมียแล้วก็เอาพี่ดาวเห็นไหมตอนถ่ายมันจะอ้าปากกว้างมากเพราะว่ามีเมียแล้วก็เอาไปอย่างเงี้ยทีนี้พอผ่านไปไม่เกิน2 อาทิตย์กบบอกว่าไม่ผ่านมันล่อแหลมเกิน้ไปแต่เป็นไงสมัยนี้เป็นไงสมัยนี้ไม่เป็นไรแต่สมัยเมื่อก่อนก็เลยจะต้องแบบไปเอาโชคดีว่าร้องไว้2เวอร์ชันคำว่ามีเมียแล้วไม่เอาอะไรเงี้ยร้องไว้สองเวอร์ชันก็เลยต้องกลับไปเอาเวอร์ชันไม่เอามาใส่ในภาพ
ค่ะ ไม่ได สมัย จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
MV
อ๋อ
แต่ทีนี้พอภาพก็เอากับไม่เอาออกไปเอ๊ะทำไมไม่เอาทำไมมันต้องอ้าปากกว้าง
ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็คือเราไปถ่ายเวอร์ชัน
เปลี่ย น
ก็เอามานะคะนั่นแหละ
แก้ไขอีกครั้งเพราะเป็นเรื่องของศีลธรรมด้วยนะแม่เนาะยุค
ตอนนั้นไง
เคร่งเคร่งหน่อย
แล้วตอนนี้เคร่งไหม
ค่ะ
ตอนนี้ไม่เคร่งสิ
ยุคนี้อะไรก็
ตอนนี้จะแต่งอะไรก็ได้ยังไงก็ได้มันไม่เหมือนกันหลากหลาย
หลากหลายมาก ค่ะแต่ว่ากิบว่าดีนะเป็นเสน่ห์ของนักร้องรุ่นเก่ารุ่นเรานะคะอะไรเนี่ยก็คือยังเขายังมีกรอบ
ใช่
แม้เพลงลูกทุ่งจะแบบสร้างความบันเทิงเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ดาวจ๋าวันนี้ได้ทำบุญไหมคะเนี่ยปกติเห็นลงภาพทำบุญทุกวันวันนี้มาไทยบันเทิง
พี่ดาวเป็นสายบุญอยู่แล้ว
ตั้งแต่เช้า
คือเช้านี้ไม่ได้ทำแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็น วันโกนก็ได้ไปทำบุญที่วัดรังสิตมาแล้ว
ค่ะ
เลี้ยงเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลพระโต๊ะจีน60 รูป
ค่ะ
แล้วก็ จัดดอกไม้พวงมาลัยถวายหิ้งพระที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยสบายใจตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้อาจจะแบบขาด
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตักบาตรนิดนึง
แต่ไม่เป็นไรใส่บาตรวันพระหรือไม่ใช่วันพระเราก็ได้บุญเท่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
ค่ะ โอ้
พี่ดาวก็จะเป็นอย่างนี้
สมชื่อเป็นลูกทุ่งสายบุญ ซึ่งภาพที่เราขึ้นอยู่บนจอเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์
ค่ะ
TikTok ของพี่ดาวมยุรี
ค่ะมีแต่ใส่บาตร
เค้กสังเกตเห็น
ไม่มีอะไรหรอกมีแต่ใส่บาตรทำบุญทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใส่บาตรทุกเช้าเนี่ยเพียบเลย
ค่ะ
คือทุกคลิป
ค่ะ
แต่หนูชอบจะมีเจ้าเหมียวอ่ะไปขอบุญด้วยข้างๆพี่ดาวเป็นเจ้าเหมียวอินฟลูเอนเซอร์ไปแล้วคือใครคะน้องเหมียวใครคะ
ค่ะ ใช่ ก็คือเจ้า เหมียวซีต้าชื่อซีต้าแล้
ค่ะ
เจ้าซิต้า
วจะมีเขาจะมีตอนแรกเขาจะมีสองแม่ลูกก็คือตัวดำนี่ก็คือแม่ของมันนะคะ
ค่ะ
ตัวเล็กไอ้ตัวขาวน่ะขาวๆนะไอ้ออกลายเสือน่ะคือลูกชื่อเจ้าไทเกอร์เนี่ยอันนี้ชื่อซีต้านะคะแล้วหลังจากนั้นก็ตอนนี้เริ่มมามี
นี่ เหรอคะ
แมวพันธุ์สกอตติชมาอีกแล้วตัวหนึ่งชื่อมันนี่
อันนี้ไม่ชื่อเป็นตระกูลเสือแล้วอันนี้เป็นเงิน
นะคะ ไม่เสือละ มันเงินแล้ว
คือแบบเนี่ยเขาจะมานอนอยู่ข้างพี่ดาวทุกวันเวลาตักบาตรคือแบบเอ็นดูมาก
นะคะ ใช่ใช่ นี่เขาเป็นแมวจรจัดนะคะ
อ๋อพี่ดาวรับเลี้ยงเหรอคะ
ค่ะ
เป็นแมวจรจัดมาเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนแรกก็ไม่เคยให้แมวเข้าบ้านเลยเป็นคนที่ไม่รักไม่ได้เคยแบบไม่ใช่ไม่รักสัตว์รักแต่ไม่เคยชอบเลี้ยง
ค่ะ อืม
ทั้งหมาทั้งแมว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเคยมีแมวมาอยู่ในบ้านหลายตัวก็นอนนอกบ้านนอกบ้านแล้วมาจนเจ้าเนี้ย
อืม
คลอดลูกครั้งแรกยังไม่ให้เข้าบ้านนางไปท้องมา
จ้ะ
อ้าวเราก็ ย้ายลูกมันจากตรงนั้นมาตรงนี้มันก็คาบลูกมันไปตายไหนไม่รู้เสร็จแล้วจะจับมาทำหมันไม่เกิน2
อ๋อ
เดือนไปท้องมาอีกแล้ว
โห
อ๋อ
ก็เลยได้ตัวอีกตัวหนึ่งนี่แหละก็เลยได้เข้ามาอยู่ในบ้านก็เลยแบบ
พี่ดาวเลยต้องเลี้ยงเลย ค่ะ
เนาะก็มีแมวมันก็ไม่เหงาดี
ค่ะกลายเป็นแม่แมวไปอีกคนนึงเนาะ
ค่ะ กลายเป็นแบบว่าเขามันแบบสอนเขาออกมาใส่บาตรด้วยมาตรงนี้ก่อนมาตรงนั้นก่อนมานี่ก่อนมาเข้าฉากก่อนมาเข้ามาเข้ากล้องก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วแต่นะบางทีนางแล้วแต่อารมณ์นางบางทีเราเรียกไม่ค่อยมาบางทีอ่ะเดินไปเที่ยวแล้วนางก็จะกลับมาช่วงกรวดน้ำหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
กลายเป็นแมวดังไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าพูดถึงชื่อดาวมยุรีต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้ามาตั้งแต่สมัยออกอัลบั้มนี่ขนาดทำบุญพี่ดาวขาหนูเห็นทุกวันเนี่ย
ฮะ
ชุดเนี่ยก็จะต้องแต่งสวยมีผ้าถุงผ้านุ่งผ้าสิ้นคือยังไงคะความตั้งใจที่เราจะต้องแบบ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่โควิดจะมาดีกว่าพี่ดาวจะไม่ค่อยแบบได้มาเน้นเรื่องการชุดใส่บาตร
จ้ะ
ค่ะ
บางทีก็ชุดนอนบางทีก็นู่นนี่มีนะมีภาพ
ตื่นปุ๊บออกไปเลย
มีย้อนกลับไปเอ้าฉันแต่งอย่างนี้ไปใส่บาตรได้ไงหลังจากที่เรามาเริ่มแบบหันมาพอโควิดมานี่แหละค่ะทุกคนมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
จ้ะ
ก็มีความรู้สึกว่าเริ่มแบบเริ่มเปลี่ยนเริ่มมาเริ่มตักบาตรกับทุกเช้าแล้วก็เปลี่ยน mindset ความคิดใหม่ว่าทำไมเราต้องสวยเวลาไปเที่ยวทำไมเราไม่สวยเวลาเราทำบุญใส่บาตรอะไรเงี้ย
ค่ะ
เริ่มสั่งผ้าถุงเริ่มสั่งดูชุดมาแมทกันเริ่มแต่งสีตามวัน
อ๋
อ๋อสีตามวันเลยเหรอ
ตามวันอะไร
อ
คะ
วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารชมพูอะไรเงี้ยก็แมทกันไปแล้วก็
ค่ะ
เชื่อไหมผ้าถุงตอนนี้มีเยอะมากเสื้อผ้าที่ใส่บาตรนะก็เยอะมากผ้าถุงนี้เป็นตู้ไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่ใส่บาตรแต่ละวันก็ไม่พอ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นแล้วเวลาไปต่างจังหวัดก็เห็นพวกผ้าสิ้นผ้าอะไรเงี้ยก็จะซื้อกลับมาหรืออะไร
ค่ะ อือหือ
คือเหมือนเป็นความสุขในชีวิตประจำวันของเราเพราะ
ใช่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่เรา
ค่ะ พี่ดาวมักจะถูกถามกลับในโซเชียลว่า
ค่ะ
ไหนบอกชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติแต่ทำไมอย่างอื่นถึงยังแต่งตัวยังทำสวยอย่างนู้นนี่จริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ความคิดไหมพี่ดาว
จริงๆความสวยมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงเราต้องดูแลอยู่แล้วเพราะว่าพี่ดาวก็ไม่ใช่ว่าแบบแม่ชีที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
ละลดเลิกไปหมดแต่ว่าความสวยเราก็ยังมีแต่ว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมันอยู่ที่ในใจเรา
เออ
ค่ะ
และปฏิบัติทุกวันการที่ปฏิบัติเนี่ยเราได้ไหมพี่ดาวน่ะได้
ค่ะ
เช้าตื่นใส่บาตรกลางคืนก่อนนอนสมาทานศีลห้าก่อนนอนทุกๆคืนนะคะอันนั้นพี่ทำมา10
อืม ค่ะ
กว่า 10 ปีละก่อนที่จะมาเริ่มใส่บาตรทุกวันอีก
อืม จ้ะ
เพราะว่าบุญตรงนี้มันก็สอนให้เราแบบทำให้จิตของเรานิ่งขึ้นแก
อ่า
ค่ะ
ร่งขึ้นทำให้เราปล่อยวางมากขึ้นเห็นไหมบางทีพี่ดาวแบบเมื่อก่อนพี่ดาวเวลาใครถามอะไรพี่ดาวจะแบบตอบปุ๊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 บตอบไวมาก
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ เราจะพูดเราจะตอบอะไรอ่ะมันเหมือนจะมีแบบ จิตของเราอ่ะสั่งให้เราได้คิดก่อน
อ๋อ
คิดก่อนพูดคิดก่อนตอบมีสติมาก้ขึ้น
มีสติมากขึ น
ค่ะ
เหมือนกับเรื่องของการร้องเพลงนะเค้กเพราะว่าพี่ดาวบอกเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ที่เราสงสัยกันเนี่ยสรุปกลับมาร้องไหมหรือไม่ร้องพี่ดาวบอกว่าแต่ละงานเนี่ยมันต้องตั้งหลักก่อนว่าร้องเพื่ออะไรร้องทำไม
เค้กเคยอ่านข่าวเรื่องพี่ดาวมยุรีก่อนหน้านี้หลายปีก็มีบอกว่าขอลาวงการและไปพึ่งทางธรรมหรือว่าสักพักหนึ่งก็บอกว่ากลับมาแล้วแต่ว่าต้องเลือกงานตกลงยังไงกันแน่พี่ดาวเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ เขาเรียกว่ายังไงนะมันอยู่ในสายเลือดเราเนาะมันคือชีวิตเรามาทั้งชีวิตอ่ะทีนี้พอแบบมันมีความเรียกร้องมาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปคอนเสิร์ตตรงนี้บ้างบางทีแบบก็มีบางงานที่เงินล่อตาบ้างอะไรอย่าง
ค่ะ
เงินล่อตา
เงี้ยก็ หรือ
เราก็ยังต้องใช้เงินเนาะพี่ดาวนะ
ค่ะ
บางทีแบบเราก็มีตอนนี้ก็พอมีบ้างแต่แบบเราเห็นเราก็เฮ้ยเราก็ยังพอทำได้
ค่ะ
ค่ะ
ยังพอร้องได้ยังพอมีแรงเพราะถ้าขึ้นเวทีดาวก็กล้าพูดได้แล้วกูก็ไม่แพ้ใครอะไรอย่าง
อืม ค่ะ เน่
โอ้
เงี้ยเราก็แบบว่า ยังเขาเรียกว่ายังมีความเป็นตัวแม่ตรงนั้นยังมีความเป็น
เนี่ยรู้จักสาวภารตะคนแรกๆของวงการลูกทุ่งซะบ้าง
ก็คือ พอได้ใส่ชุดอะไรพวกนี้มันเหมือนองค์ลงอะไรอย่าง
ค่ะ
องค์ลงของมันมา
เงี้ย ยิ่งถ้าพี่ดาวไปพร้อมทีมแดนเซอร์ของตัวเองนะมันมีความรู้สึกว่าใช่นี่
ค่ะ
ค่ะ
คือตัวเรานี่คือโชว์ของเรามันมีความสุข
อืม
ที่ได้ทำอะไรเงี้ยก็จะดูเป็นบางงานไปถ้าสู้ราคานะคะหรือแล้วก็แต่บางรายการอย่างเงี้ยก็มาเนี่ยอย่าง
ค่ะ อ๋อ
แต่
รายการของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ที่
ไทยบันเทิงของเรา
เชิญดาวมาไทยบันเทิงหรือว่าอีกรายการนึงที่เราจะไปต่อเนี่ย
คืออะไรคะ
สารพันและนุ่มบางเขน
ลั่นทุ่ง
ใช่
ก็ไม่ได้มีอะไรให้
บางเขน
อันนี้
พี่ดาวทำไมถึงตัดสินใจมาทุกครั้งหนูก็อยากถาม
พี่ คือพี่ดาวมีความรู้สึกพี่ดาวแบบขอบคุณจริงๆสมัยที่แบบอุ๊ยเราที่แบบเริ่มทำงานเพลงใหม่ๆเราออกมาโปรโมท
ค่ะ
ค่ะ
สารพันลั่นทุ่งก็อัญเชิญเรามา ได้มาโปรโมทเพลง
อัญเชิญเลยนะ
ใช้คำนี้
อ้าว ได้มาโปรโมทเพลงได้มาอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเอ้ยเราสุขสบายดีเอาเราจะทิ้งทำไมนั่นก็คือแบบ
ค่ะ
เป็นเพลงที่เป็นรายการที่ส่งเสริมผลงานลูกทุ่งของเราอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีโอกาสให้แฟนเพลงได้เจอเราบ้าง
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ได้ฟังเพลงเราได้เห็นเราจากทางช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรงรายการ
อา
ซึ่งก่อนจะไปฟังเต็มๆในสารพันลั่นทุ่งอาจจะอีกสักพักเนาะพี่กิฟเนาะ
ค่ะ
วันนี้อัดรายการด้วยกันทั้งวันเลยค่ะถึงค่ำเลย
เบื่อเลยนะ
อยากจะฟังเสียงสดสักนิดไม่รู้เช้าๆดาวมยุรีจะไหวไหมคะ
โอ้โหไม่ไหวก็ต้องไหวนะทุกคนอยากฟังเพลงอะไรคะ
ต้องขอแนวหลังยังคอยไหมล่ะ
มีเพลง มันเป็นเพลงที่กลับมาดังในโซเชียลอีกครั้งโดย
เออ
ใช่ค่ะ
เฉพาะช่วงที่มีการส่งกำลังใจให้กับคน
อืม
ช่วงนี้ก็
ชายแดน
ค่ะ
ยังเป็นอยู่นะเพราะว่าพี่ดาวมีความรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ แทนใจคนไทยทั่วประเทศที่
ค่ะ
อืม
ไปให้กำลังใจสำหรับพี่ๆตำรวจทหารทุกๆเหล่าทัพดีกว่านะคะก็เลยแบบเพลงนี้
ค่ะ
ใจจะขาดลงไปร้อนร้อน เมื่อถึงตอน วันที่พี่ลาจากแทบขาดใจ น้ำตาไหลพรากคนที่เคยรัก ต้องมาจากไกล สู่ชายแดนน้องแสนอาลัยใจเอ่ยใจ ไม่เคยจากกัน เอ่ยช่อ ดอกออตัวน้องจะรอ ไม่เปลี่ยนแปรผันเอ่ยช่อ อันชัน จะเฝ้ารอวันพี่นั้นคืนมา
โอ
เท่านี้แหละเสียงยังไม่มาเลยไปฟังในรายการไปฟังเต็มๆในรายการ
้ รอเนาะ รอมีทีมแดนเซอร์อลังการมีดนตรีสดเนาะพี่ดาวเนาะ
พี่ดาวเอาทีมมาอยู่นะ
นี
ค่ะ
เฉพาะเพลงนี้
่ ค่ะ
พี่ดาวรู้สึกยังไงบ้างที่เพลงเก่าของเรามันวนเวียนกลับมาในโลกโซเชียลแบบนี้ค่ะ
อันแรกเลยก็ต้องขอบคุณอาจารย์นักแต่งอาจารย์ที่แต่งด้วยคืออาจารย์จิตรกรบัวเนียมนะคะที่แบบ
จ้ะ
แต่งเพลงนี้ขึ้นมาทั้งเนื้อร้องทำนองดนตรีทำให้เราแบบได้มีโอกาสได้ร้องเพลงทรงคุณค่าอันนี้แล้วพอได้กลับมาเรามีความรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมีความสุขที่ได้มีบทเพลงของเราอันนี้ไปเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ฐานหารทุกๆเหล่าทัพนะคะมันมีความสุขแล้วก็มันเหมือนเป็นกำลังใจอะจากพวกเราอยู่แนวหลังไม่รู้จะทำอะไรให้ดีที่สุดก็คือส่งพลังของกำลังใจพลังของเสียงเพลงไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็ยังเห็นยังร่วมงานกับพี่น้องลูกทุ่งไปช่วยงานการกุศลบ่อยๆตอนนี้ยังมีเจอใครอยู่บ้างคะสนิทสนมพี่รุ่ง
ค่ะ เอาที่แน่ๆที่มาด้วยกันนี่คือน้องไก่นุจรี
อ
ค่ะ
อันนี้เจอกันบ่อย
า ค่ะ
โทรหากันบ่อยตลอดแล้วก็เพื่อนชายของเราถ้าผู้ชายก็มีรุ่งสุริยา
เออ
ที่แบบโอเค บางทีก็โทรกันคุยกันได้ทุกเรื่องเรื่องบุญบ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมพี่มนต์สิทธิ์
พี่ดาวค่ะช่วงนี้ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วในฐานะลูกทุ่งสายบุญผู้ที่มากับแฮชแท็กสวยเพราะ
ค่ะ ค่ะ สวยเพราะบุญ
บุญ <laughs> อยากให้พี่ดาว
เชื่อในพลังบุญและพลังแห่งความดี
ค่ะ
ค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเลยอยากให้พี่ดาวพูดถึงหลักคิดในการทำบุญหน่อยเพราะว่าช่วงเวลานี้ข่าวคราวต่างๆเนาะทำให้เราเห็นว่ามีวิกฤตศรัทธาอยู่ในวงการสงฆ์การทำบุญเองก็ตามควรมีหลักการยังไงดีคะ
มันก็ ค่ะ ค่ะ อือฮึ จริงๆศาสนาไม่ได้เสื่อมนะคะมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าศาสนาพระพุทธเจ้ายังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันอยู่ที่จิตของเราใจของเราเราก็ต้องแยกแยะได้คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็ยังคงอยู่
จ้ะ อืม ค่ะ
เราก็เลือกเอามาปฏิบัติของเราแต่สิ่งที่ตัวบุคคลท่านเป็นหรือเขาเป็นนั้นเราก็ปล่อยไป
อืม
ก็ในเมื่อมันไม่ใช่แล้วเราก็ถอยห่างออกมา
ค่ะ
หรือจะทำบุญก็ต้องคิดหน่อย
อืม
คิดหน่อยไม่ว่าจะอะไรก็ตามคิดแล้วก็ ก่อนที่จะศรัทธาแต่ถ้าเราศรัทธาของศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้านี่ยังไงก็คงดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ทั้งสวดมนต์ทั้งเราเอามาปฏิบัติเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่เราจะนำไปปฏิบัติให้เหมาะกับแต่ละคนแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ใช่พระพุทธศาสนาท่านสอนให้เราเป็นคนดีอยู่แล้วแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่ตัวบุคคล
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวยังมีบทเพลงจากพี่ดาวแน่ๆนะคะแต่ว่าในรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนนะคะ
ค่ะใช่
โอ้ต้อง
คุณผู้ชม
ค่ะ
รอ
ค่ะเนาะฝากติดตามด้วย
วันนี้ ขนมา 5-6 เพลงเลยนะค
นี
ค่ะ
่แต่ยังไม่บอกว่าจะเป็นเพลงอะไรบ้าง
ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะช่วงนี้ขอบคุณพี่ดาวก่อนนะค
ยินดีขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณพี่
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ดาวค่
ค่
ค่ะขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
พี่ดาวมยุรีนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบเรื่องของงานพงงานผ้าใช่ไหมคะสกู๊ปต่อไปชวนไปดูเลยแล้วกันพี่ดาวจะเป็น
ว่า มีผ้าสิ้นผ้าไหมผ้าอะไรอย่างเงี้ยไหมผ้าถุงไหม
เรื่องราวเกี่ยวกับผ้าพื้นเมือง
มีค่ะหลากหลายเลย
วิโรธค่ะ
สกู๊ปนี้เนี่ยชื่อว่าหัวใจในลายผ้านะคะเรานำเสนอเรื่องราวผ้าที่น่าสนใจหรือฟื้นฟูถูกอนุรักษ์เอาไว้ค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะจะพาไปนะคะเป็นงานตลาดชนเผ่าพื้นเมืองเขาจัดตลอด3วันเลยคุณผู้ชมค่ะจัดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะเจออะไรบ้างเขาบอกมีคนมาออกร้านคึกคักเลยค่ะกิจกรรมต่างๆแลกเปลี่ยนภูมิปัญญารวมไปถึงงานผ้าที่เราว่ากันมีผู้คนที่มีหัวใจเดียวกันในการผูกพันกับวิถีธรรมชาติแล้วใส่ลงไว้ในผืนผ้านะคะชวนติดตามกับคุณอัญชลีโปสุวรรณค่ะ
โอ้
ไกลถ้าเทียบว่าต้องไปจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ร่วม 2 ชั่วโมงค่ะ ยิ่งถ้านับจากเมืองหลวงกรุงเทพ ระยะทางจากบ้านห้วยอีข้างอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ก็ไกลกว่า 700 กิโลเมตร ที่พอจะทำได้หากอยากให้คนนอกได้เห็นความงดงามของบ้านเกิด กลุ่มคนทำผ้าในนามเชซูโม จึงนำพาสีสันจากผืนป่าที่ชุมชนร่วมกันรักษา เรียกกันเฉพาะถิ่นว่ากนอหมอหรือป่าผู้หญิง มาสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมมัดย้อม ให้คนนอกได้เห็นและสัมผัส สีสันที่ผูกพันกับชุมชนค่ะ เมื่อมีโอกาสมาเปิดตลาด ในงานภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมือง และกลุ่มชาติพันธุ์สร้างสรรค์สังคมไทย ที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรกรุงเทพ ขาดไม่ได้คือการนำเสื้อผ้าเอกลักษณ์คนปกากยอ ถักทอด้วยเส้นฝ้ายย้อมสีจากพืชนานาพันธุ์ มาเล่าให้เห็นค่ะว่าคนกับป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างไร
ในป่าผู้หญิงนะไม่ใช่มีแค่สีนะคะ มีทั้งอาหาร มีทั้งสมุนไพรค่ะ และสีนะที่เราอย่างที่เราแบบว่าใช้ที่ใช้เยอะๆนะเราก็เอามาปลูกเสริม แล้วก็เราก็มีวิธีในการเก็บด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บแล้วต้นไม้ต้นนั้นก็ตายไม่ใช่นะคะ เรามีวิธีเก็บของมันค่ะ
อย่างเช่นยังไงบ้างคะ
อย่างเช่นเปลือกกอใช่ไหมคะเปลือกกอน่ะอย่างเช่นถ้าเราเก็บน่ะอย่างต้นหนึ่งน่ะเราจะเก็บไป ฟันหนึ่งก่อน แล้วก็เอาให้มันสมานแผลให้หายก่อน แล้วก็ไปเอาต้นอื่นเลยที่ใกล้เคียงแล้วก็เอาอีกฟันหนึ่ง ไม่ต้องเอารอบๆถ้าเราต่อรอบๆน่ะต้นไม้ตายแน่นอนค่ะ
อ๋ออย่างวันนี้ที่เอาสารพีป่ามา
สารพีป่าค่ะ
อ๋ออันนี้ก็มาจากป่าผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ
มาจากป่าผู้หญิงเลยค่ะค่ะ
คำแสนด้วย
คำแสบนี่สามารถจะมีในชุมชนค่ะค่ะในชุมชนแล้วก็
ค่ะแล้วห้องมีปลูกกันไหมคะ
ใช้ห้อมเราปลูกในป่าผู้หญิงตอนนี้สวยมากเลยค่ะบางยามบางท่านก็ไม่รับรู้ก็ส่วนมากก็จะมองว่าเราอยู่กับป่าแล้วก็ทำลายป่าอะไรแบบนี้ค่ะเรามีการอนุรักษ์หลายแบบแล้วในชุมชนเรามีการแบ่งโซน มีป่าเดปอด้วยท่านได้เข้าไปนะจะได้เรียนรู้เยอะมาก
นอกจากเทรนด์สีธรรมชาติที่ปกตินะคะเราจะเห็นจากการทำเปลือกไม้ใบไม้นะคะอีกอย่างหนึ่งเลยที่วันนี้ตังเห็นคนนิยมกันมากก็คือการเอาหินเอาดินในท้องถิ่นนี่แหละมาใช้นะคะอย่างของคุณไมค์มาจากพบพระเนาะจังหวัดตากนะคะวันนี้ก็เอาเรื่องของหินมาสกัดเป็นสีด้วยอันนี้คือเป็นหินที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ เป็นหินที่อยู่ในชุมชนค่ะมันจะมีลำธารเล็กๆไหลผ่านชุมชนค่ะก็จะพาเด็กๆไปเก็บหินตรงบริเวณลำธารนั้นค่ะมาทำเป็นสีใช่ประมาณ
อันนี้คือหิน
ใช่ใช่
อ๋อ
หินที่แบบนี้
ต้องดูที่มาก่อนคุณผู้ชมอันนี้ก็คือ
สีแบบนี้แล้วก็
หินที่เราเก็บจากลำธารแถวบ้าน
ใช่ แล้วก็มาตำให้ละเอียดเป็นผงแบบนี้
โอ้แล้วกว่าจะตำให้มันละเอียดนี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
จริงๆถ้าหินที่อยู่ในแม่น้ำค่ะมันจะอ่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
เราเก็บจากแม่น้ำขึ้นมาประมาณ30นาทีให้มันมีความแห้งแล้วก็มาตำได้เลยมันจะอ่อนแล้วก็ตำง่ายใช่ค่ะ
คือใช้ครกหินอย่างเงี้ยคะ
ใช้ครกหินค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะทำไมถึงเลือกใช้หินมาทำเป็นสกัดสีอะคุณนาย
ใช่ใช่ จริงๆอ่ะมันเป็นคนชอบวาดรูปแล้วเนาะก็เราก็ใช้สีปกตินั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าพอพาแล้วก็จัดกิจกรรมกับเด็กๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็วันนั้นก็ไปเล่นน้ำกันอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแบบว่าเฮ้ยมีก้อนหินที่ไม่ให้สีนะอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มจากการเล่นแบบเฉยๆก็คือแบบ จริงๆอ่ะสีเราทำแบบนี้แล้วก็ขุด แล้วมันก็จะให้สีเราเหมือนกันแล้วก็ใช้แบบนี้ได้เลยตอนที่เล่นกับเด็กๆ
แรงบันดาลใจเดียวกันของคนอยู่กับแม่น้ำลำธารเห็นได้จากอีกฟากฝั่งค่ะที่บ้านห้วยหินดำอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีคนกะเหรี่ยงโผล่งรุ่นใหม่นำความสนุกวัยเด็กเล่นสีเขียนหินมาเป็นต้นทางสร้างสีธรรมชาติเริ่มจากใช้เพ้นผ้าและมีแผนพัฒนาให้ยอมได้เต็มผืน
สีหินเนี่ยมันก็มีหลากหลายเนาะแล้วก็ จริงๆแล้วในชุมชนมีการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติด้วยใช่ค่ะพอย้อมผ้าจากสีธรรมชาติปุ๊บเนี่ยก็คือแม่เขาก็ทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าสีจากหินนะมันก็คล้ายๆกันนะ แล้วก็มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่อื่นก็ยังไม่ค่อยมีคนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเอามาทำเป็นกิจกรรมให้กับน้องๆในชุมชนด้วยเพื่อที่จะให้แบบว่าเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะชุมชนมีอะไรศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างๆเนี่ยเราจะรู้แล้วไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ทออวนก็คือเอามาดอวนเขาเรียกมาดอวนมาดอวนปูมาดอวนปลาเนี่ยจำพวกนี้จะเป็นอยู่ ในวิถีอยู่แล้วแต่ก็เลยเอาตัวนั้นแหละมาประยุกต์ให้กลายเป็นโดยการ บางตัวบางส่วนก็หาจากอินเทอร์เน็ต ต้องใช้อินเทอร์เน็ตช่วยเพราะบางตัวเนี่ยโครงสร้างมันจะแตกต่างกันแล้วก็หลังจากนั้นก็มารวมกลุ่มกันแล้วก็สอนว่าตรงเนี้ยสามารถเอามาเปลี่ยนรูปได้
การอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ของคนกับธรรมชาติยังเห็นได้จากผลงานของกลุ่มชาวเลอุรักลาโวยเกาะจำเกาะปูจังหวัดกระบี่ค่ะที่เก็บแหอวนเชือกขยะจากการทำประมงที่ลอยมาติดเกาะสร้างสรรค์เป็นงานเชือกถักรูปสัตว์ทะเลและของใช้เริ่มต้นทำมาได้กว่า1 ปีสร้างมูลค่าจากขยะเป็นรายได้ให้กลุ่มสตรีประมงยามหน้ามรสุมสำคัญคือการได้เป็นส่วนเล็กๆในการรักษาท้องทะเล กิจกรรมตลาดชนเผ่าพื้นเมืองโดยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรจัดขึ้นตามแนวคิดการสร้างพื้นที่สื่อสารองค์ความรู้ภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นเมืองสอดรับกับการประกาศใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ พ.ศ. 2568 ด้วยการส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมค่ะโดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนให้สามารถเป็นส่วนในการทำงานสร้างสรรค์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศ อัญชลี โปสุวรรณ thaipbs รายงาน
เป็นงานคราฟต์น่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าพูดถึงเกาหลีใต้บ้างเป็นอีกประเทศที่ขายเก่งมาก K-culture เยอะ
ค่ะ
ขายครบ 360 องศาเลยนะคะ ซึ่งอีกหนึ่งเทศกาลที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วเขาทำต่อเนื่องแบบเอาจริงเอาจังมาเป็น 10 ปี เพราะเขาอยากเป็นหับในเรื่องของภาพยนตร์และความบันเทิง นั่นก็คือบูซานนะคะ International Film Festival คราวนี้ที่กินพื้นที่สื่อนะคะ และโดยเฉพาะคนไทยอย่างเราๆสนใจด้วยและก็สายอินเตอร์ ก็คือเจอสาวไทย 2 คนบนเวที คนหนึ่งก็คือน้องลิซ่าลลิสาโอ้โห คนนี้ปังจริง อีกคนก็คือคุณใหม่ดาวิกาที่ไปปรากฏตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้คุยภาพรวมกับคุณเวนิกาเลยเพราะว่า พี่เห็นภาพคือตื่นเต้นมาก
คือขอเริ่มที่งานพรมแดงกันก่อน หลายคนก็อาจจะฮือฮาว่าลิซ่าเพิ่งไปอยู่อีกซีกโลกหนึ่งเพิ่งไปออกงานเอมมี่ที่สหรัฐอเมริกามาแป๊บเดียวมาโผล่ที่ปูซานแล้ว
ค่ะ นี่ มาโผล่ข้างคุณเวนิกา
AI หรือเปล่า ใช่ AI หรือเปล่าเป็นภาพที่หลายคนสร้างมาหรือเปล่าแต่ตัวจริงเสียงจริงไปปรากฏตัวชุดสวยอีกแล้ว
ค่ะ สวยมาก
อาจจะไม่ใช่ชุดสีชมพูนะคะ แต่เรียกได้ว่าเป็นการปรับลุคมากทีเดียว ไปปรากฏตัวในงานประกาศรางวัลที่สหรัฐอเมริกาก็สายฝอขึ้นมาหน่อยนะคะแต่ฝั่งเอเชียนี่โอ้โห
ค่ะ
เรียกได้ว่าหวานสวยขึ้นมาเลยค่ะ ก็เป็นสีสันนะคะในงานพรมแดงของเทศกาลภาพยนตร์ปูซานที่หลาย ๆ คนก็น่าจับตาด้วยเหมือนกัน แต่นอกจากสีสันที่เราจะพาไปพูดคุยกันแล้วนะคะ แน่นอนว่าเทศกาลภาพยนตร์นี้มีความสำคัญอย่างมากทีเดียว นอกจากเชิดชูผลงานนะคะของผู้กำกับในแถบเอเชีย นอกจากคนที่มีชื่อเสียงแล้ว ยังมีบทบาทในการสนับสนุนผู้กำกับหน้าใหม่ด้วยเช่นกันค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลภาพยนตร์สำคัญของเกาหลีใต้และแวดวงหนังเอเชียก็ว่าได้นะคะทำให้เวทีนี้มีทั้งผู้กำกับดังปาร์คชันวุกและอีบยองฮุนค่ะ ที่มาเปิดตัวภาพยนตร์ No Other Choice เป็นครั้งแรกในเทศกาลปูซาน International Film Festival รวมถึงนะคะสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะลิซ่าลลิสามโนบาล ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะไปปรากฏตัวในงานประกาศผลรางวัล Emmy Awards เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ก็มางานนี้ด้วยเช่นกันสวยสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยในงานเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานปีนี้ยังมีการมอบรางวัลคามิเลียอวอร์ดให้กับซิลเวียจางค่ะ นักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ไต้หวัน เพื่อยกย่องความสำเร็จในวงการภาพยนตร์ตลอด 5 ทศวรรษที่ผ่านมาด้วย นอกจากนี้ค่ะยังให้รางวัลนักทำหนังเอเชียแห่งปีนะคะ จาฟาปานาฮี ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวอิหร่าน ที่เพิ่งคว้ารางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีล่าสุดด้วย สำหรับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานเริ่มจัดครั้งแรกตั้งแต่ปี 1996 ถึงปัจจุบันก็เป็นปีที่ 30 แล้วนะคะ แล้วก็ยังถือเป็นเทศกาลภาพยนตร์สำคัญของภูมิภาคเอเชีย และเป็นพื้นที่แจ้งเกิดของผู้กำกับภาพยนตร์เอเชียรุ่นใหม่ ที่มีทั้งการช่วยระดมทุนสร้างภาพยนตร์และการมอบรางวัลค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะ นอกจากจะเป็นหนังในกระแสแล้วหนังนอกกระแสรวมถึงภาพยนตร์สารคดีที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันมาก เทศกาลหนังปูซานเขาก็ให้การสนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็มีหนึ่งผลงานสารคดีค่ะ เกี่ยวกับกลุ่มเพศหลากหลายที่มีนักแสดงเป็นคนไทยด้วยนะคะ ได้รับเลือกให้ฉายในเทศกาลภาพยนตร์ปูซานเป็นครั้งแรกด้วยเหมือนกัน ผู้กำกับเป็นชาวสิงคโปร์ค่ะ แต่ว่ารวบรวมกลุ่มนักเต้นบอลรูมนะคะ ที่เป็นแนวการเต้นสำหรับการสะท้อนพื้นที่สะท้อนตัวตนของกลุ่มเพศหลากหลาย นักแสดงคนไทยที่ว่านะคะก็คือคุณซันค่ะ เป็นผู้บุกเบิกการเต้นแนว voguing ในประเทศไทยด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากไทยบันเทิงได้มีโอกาสนะคะสัมภาษณ์ ตอนนี้ก็ได้มีการติดต่อแล้วนะคะ ก็อยากจะชวนคุณผู้ชมมารอดูการนำเสนอข่าวนี้ทางช่องทาง thaipbs ด้วยเช่นกันกับไทยบันเทิงของเราค่ะมาต่อกันที่ข่าวหนึ่งกันบ้าง ถ้าหากพูดถึงงานวิจัยแนววิทยาศาสตร์หลายคนอาจจะง่วงนอนหรือว่าหาวรอแล้วนะคะ อาจจะมองว่าน่าเบื่อมีแต่สถิติตัวเลขเต็มไปหมดเลย แต่ไม่ใช่สำหรับการมอบรางวัลเวทีนี้นะคะ เขาตั้งชื่องานมอบรางวัลของตัวเองว่า IG Nobel ค่ะ ก็เป็นการจิกกัดหรือว่าล้อเลียนรางวัลโนเบลนะคะ ที่ก็จะมอบให้กับผลงานวิทยาศาสตร์ทรงคุณค่า แต่ว่าเวทีนี้เขามอบให้กับงานวิจัยที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานค่ะ
2, 1,
แค่บรรยากาศที่ชวนผู้มาร่วมงานช่วยกันปาเครื่องบินกระดาษเปิดเวทีรางวัลก็บอกได้แล้วนะคะว่าเวทีนี้ค่ะ
launch.
IG Nobel ไม่เน้นเครียด แต่ว่าเน้นงานวิจัยสุดบันเทิงจากนักวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆ โดยล่าสุดจัดเป็นครั้งที่ 35 ค่ะ เพื่อมอบรางวัลให้กับผลงานศึกษาที่น่าตื่นเต้นและก็แปลกประหลาดประจำปี โดยงานวิจัยที่ได้รางวัลปีนี้นะคะ มีตั้งแต่ผลศึกษาปฏิกิริยาของคนหลงตัวเอง เวลาถูกวิจารณ์เรื่องความฉลาด รวมไปถึงผลวิจัยด้านโภชนาการที่อุตส่าห์ไปศึกษาว่ากิ้งก่าชอบกินพิซซ่าหน้าอะไรที่สุด นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยเรื่องใกล้ตัวค่ะ อย่างเช่นการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถในการพูดภาษาต่างประเทศ หรือทฤษฎีฟิสิกส์เบื้องหลังการทำสปาเกตตี้ซอสพิเศษของชาวอิตาเลียน ที่มีส่วนผสมเพียงน้ำต้มพาสต้าพริกไทยดำและก็ชีสค่ะ โดยไฮไลท์หนึ่งที่สนุกสนานของงานนี้คือการ present ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยญี่ปุ่นนะคะ ที่ขึ้นมาเผยว่าแมลงวันเนี่ยจะตอมวัวที่มีลายทางขาวดำน้อยกว่า หรือว่าละครเพลงที่เล่าข้อมูลเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นธีมของงานแจกรางวัลประจำปีนี้นะคะ เวทีรางวัล IG Nobel จัดโดยนิตยสารวิทยาศาสตร์แนวขำขันราย 2 เดือน Annals of Improbable Research ค่ะเพื่อเป็น
It's good I found you because if we were found by someone down south or over there, you would be part of the
เวทีล้อเลียนเวที วิทยาศาสตร์ที่เคร่งเครียดอย่าง Nobel Prize
Predator channel.
โดยผู้ก่อตั้งคือมาร์ค เอฟแรมส์ค่ะ กล่าวว่าเป้าหมายของ IG Nobel ประการแรกก็คือการสร้างเสียงหัวเราะให้ผู้คน
Oh.
ส่วนข้อที่ 2 คือทำให้ได้ฉุกคิดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รอบตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ คนกินพิซซ่ามันธรรมดาไป ก็ต้องไปดูว่ากิ้งก่าเขาชอบกินอะไรนะคะ
กิ้งก่า จะรู้ไปทำไมก่อน
อาจจะเป็นการคิดค้นผลิตภัณฑ์อะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าสำรวจสัตว์โลกดูซิกี่สปีชีส์นะคะ
ค่ะ
อาหารจะชอบกินเหมือนคนหรือเปล่า
ทฤษฎีป่วนมากๆนะคะขอบคุณค่ะหวายเวนิกานะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณผู้ชมคะคอนเสิร์ตของเราวันศุกร์นี้โม่นมิบซิบนะคะสุขสนานลั่นวัดมะขามชวนไปการวันศุกร์แล้วใครอยู่ใกล้บ้านโป่งราชบุรีเจอกันค่ะ
คุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ เห็นว่าจัดริมแม่น้ำแม่กลองเลยบรรยากาศน่าจะดีมากๆ
ใช่ ต้องตามไปนะคะนี่มีพี่จิ้มมารำวงคุณอาสุขสันต์ค่ะพี่แก่วัฒนาพระเอกลิเกที่จะมาจับไมค์ลูกทุ่งด้วยถ้าคุณผู้ชมไปไม่ถูกนะคะสอบถามเส้นทางก็โทรได้เลย
ค่ะ ค่ะวัดมะขามนี่เป็นชุมชนมอญเก่าแก่นะคะโทรศัพท์มาสอบถามค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ
0892032973 นะคะแล้วพบกันค่ะ
ค่ะเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็มีตลาดวัฒนธรรมด้วยวันนี้เราสามคนพร้อม